เสียงกลับมาเนี่ยครับยังไม่ได้มาเลยใช่ไหมหมอหมอให้รัาเสียงกันวันนี้มาประชุมอะไรบ้างครับพี่คิมครับก็เมีประชุมพักธรรมดาก็เห็นว่าเขาเขาก็ประชุมกันแล้วนี่ใช่อไหมใช่ก็คงต้องเตรียมงานลงพื้นที่อย่างที่ได้ประกาศไว้ที่ผ้ากวอซออกก็จะเร่งทำงานแล้วก็พยายามที่จะช่วยสสใหม่เช็คประเด็นในการยื่นยัดติดข้อสอบหรือว่าใช้เวลาในสภาอีกตัวอย่างก็ตอนนี้ก็ยังปฏิบัติหน้าที่อยู่ ก็คงจะทำารงานไม่ได้แต่ว่าพอเราลงไปแล้วได้ฟังขาให้ฟังก็มันมีเรื่องนู้นเรื่องนี้อะไรเนี่ยแล้วก็คงจะใช้สบายเป็นประโยชน์คิดว่าการเลื่อนบวทนายกเนี่ยเป็นผลดีมีความหวังเพิ่มไหมครับอันนี้ผมยังไม่ได้ดูรายละเอียดเลยก็เห็นว่าเห็นว่ามันมีการเลื่อนทั้งวิปก็ไม่มีประชุมนะ้วก็นายกก็ยังไม่มีประชุมก็อย่างที่บอกว่าตอนนี้ผมก็ใช้เวลาอยู่กับประชาชนให้มากอยู่กับพื้นที่ให้มาก็จะลองฟังกับเพื่อนๆที่เขามาประชุมกันในวันนี้ว่าเขา อยากให้ผมไปที่จังหวัดไหนพื้นที่ไหนก็จะได้ลงไปช่วยเพราะว่าก็มีสสหน้าใหม่เก่งๆหลายคนที่อยากจะรู้วิธีในการที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรพวกนี้ก็จะเอาประสบการณ์มาช่วยเขาตอนนี้พยายามใช้เวลาให้เป็นประโยชน์เวลาให้เป็นประโยชน์ในระหว่างรอการเมืองมันยังไม่ชัดเจน <C han es> ครับ <tolerance. S 2> แต่ความเดือดร้อนของประชาชนชัดเจนเพราะฉะนั้นก็ตอนนี้ก็จะใช้เวลาในการแก้ไขสิทว่าการยกเลิกประชุมด่วนแปดพักวันนี้ครับถือว่า เพื่อไทยก็ยังหาข้อสรุปไม่ได้ด้วยใช่ไหมฮะหรือว่าผมได้ยินมาสองสามเหตุผลยงเงียก็เลยยังไม่รู้ว่าเหตุผลไหนเป็นเรื่องเรื่องที่เป็นเหตุผลยังไงจริงๆแต่ว่าก็ได้ยินท่านวันนอบอกว่ามีเหตุการณ์ว่าอยากจะขอเลื่อนออกไปก่อนเพราะงดประชุมแขาวขาไม่รู้ว่าเรื่องแท้จริงเป็นยังไงเดี๋ยวจะถามว่าจะถามรองหัวหน้าจ้อนหน่อยว่าเรื่องมันเป็นยังไงแล้วก็ตกลงสองเจ็ดสองจะได้เข้าไหมแต่ว่าตอนแรกนีว่า ก็เลื่อนไปแล้วตามหลักแล้วถ้าเราขอให้2.2ขึ้นมาจะได้ไหมแต่ว่าเห็นว่าทั้งงดทั้งหมดอย่างนี้เลยไม่มีแม้กระทั่งประชุมวิบหมดเลยก็คงยังไม่ได้เกี่ยวข้องก็คงจะต้องฟังอีกต่อไปว่าเราพ่ายที่เจ็ดไม่ประชุมครับใช่ใช่ใช่ได้ยินพี่บอกแต่ว่าเหตุผลไม่รู้ว่าเพราะอะไรก็คงมีหลายเหตุผลแหละพี่ทิม่าววันวันพรุ่งนี้เห็นว่าทางผู้ตรวจการเขาจะส่งให้สารรัฐมนตรีความวิจัยแล้วก็แบบพี่สิทธครับล อันนี้ผมก็ยังไม่ได้ตามรายละเอียดเลยครับก็คงเป็นหน้าที่ของแต่ละภาคส่วนที่จะทำให้บ้านเมืองไปต่อได้เกาคงประมาณโอเคขอบคุณมากครับพี่เหนื่อยจนไม่ได้วิ่งขึ้นมาเนี่ยพี่ผมก็ไม่รู้ไม่รู้คราวหน้าจะได้เข้าได้ให้ไปต้องวิ่งขึ้นมาเพราะว่าเหน่อจังขอบคุณมากครับโอเคขอบคุณมากครับอย่าลืมกินน้ำขิงนะครับเสียงไม่ไหวแล้วภาคเสียงหน่อยโอเคขอบคุณมากครับ หมอให้ยามากินอยู่ยังไม่หายก็จดฉีกกล้กล้เดโอเคขอบคุณคร้บ